วันนี้อยู่กับคนดังนะคะ
ไม่ดังค่ะ
ตัวเล็กเนาะตัวเล็ก
ไฮโซตอวันนี้รับบทไฮโซตอสุด
ไฮโซตอเมื่อกี้เราก็คุยกันเรื่องของทักษะการสื่อสาร หลายคน
เป็นทักษะที่หาได้น้อยจากมหาวิทยาลัย
หลายคนอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยไฮโซตอต้องพูดเก่งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วหรือเปล่า ซึ่ง
พูดไม่เก่งเลย
เอออย่างของอาก็เหมือนกันว่าตอนแรกอ่ะ เราก็ไม่ได้ถนัดพูด ซึ่งอันเนี้ยมันเป็น skill ที่เราสามารถฝึกกันได้เนาะ
สามารถฝึกได้แล้วก็ไม่ได้ยากด้วย
เออ อืมเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับใครที่อยากออกมาสร้างตัวตนว่าทุกคนสามารถทำได้อาศัยการฝึกฝนนะคะ ใช่ไหมคะน้องเต๋า
ใช่ค่ะทุกคนไม่ที่จริงอ่ะเต่าอ่ะก็แบบไม่ได้พูดเก่งนะแต่ว่าเราฝึกพูดย้ำๆช่วงโควิดอ่ะแม่หนูไลฟ์ทุกวันในแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งไลฟ์ทุกวันจนตัวเองอ่ะพูดเก่งมาได้
อืม
จริงก็เมื่อก่อนพูดไม่เก่งดังนั้นเนี่ย
อืม
ทุกคนต้องฝึก
ใช่ทุกคนต้องฝึก แล้วอันเนี้ยอังว่ามันเป็น skill ที่ค่อนข้างจำเป็นสำหรับในยุคนี้มาก
ใช่
ๆเลยนะ
เนาะ ที่แบบมหาลัยเขาไม่บอกเราอ่ะการพูดเนี่ยสำคัญที่สุด
ไม่มีใครสอน ใช่
การพูดให้แบบน่าฟัง
พูดให้รู้เรื่อง
พูดจูงใจอะไรแบบเนี้ยเออ
เอ่อการโน้มน้าวอันเนี้ยเป็น
ถูกต้อง
ทักษะสำคัญมาก ๆ ซึ่งอังคิดว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้แบบมาในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอย่างเงี้ย แต่ว่าในการทำงานออฟไลน์ก็ตามมันเป็นอะไรที่แบบสำคัญ
ใช่ ถูก
แล้วก็อยากเชิญชวนนะคะว่ามาฝึก skill นี้กันค่ะ